โฟกัส
หืม
กินอะไรอยู่คะ
มาม่า
อร่อยไหม
เผ็ด
ไหน ยำมาม่าของมาม่า โฟกัสซัดเรียบเลยอ่ะ เป็นไงบ้าง
เผ็ด
เผ็ดมากปะคะ
มาก
มากไหมคะ
มากค่ะ
กินน้ำไปเยอะยังเนี่ย
เยอะสามแก้วแล้ว
<laughs> อ่ะกินต่อลูกตามสบาย เอาอีกเหรอ มันเผ็ดไม่ใช่เหรอ
มีคำเล็ก
อ๋อ แย่แล้วโฟกัส เดี๋ยวก็อิ่มน้ำหรอกลูก
ๆแต่ โอ้ยอิ่ม
อิ่มอะไร
มาม่าเนี่ยอิ่มละ
อิ่มมากหรืออิ่มน้ำ
อิ่มทั้งสองอย่างอ่ะ
ไหน เป็นไง
ลิ้นแดงไหม
ลิ้นแดงเลยอ่ะ เผ็ดมากปะ
มาก อืม
ก็บอกแล้วว่าไม่ต้องกินแล้วไงก็ยังจะกินต่ออีก ไม่ยอม